เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสภาพดีๆคุ้มค่าน่าใช้ให้ท่านผู้ชมได้เลือกกันนะครับ คันนี้เป็น Toyota Soluna นะครับปี 98 Toyota มุมส้มครับเกียร์ออโต้เครื่องหัวฉีด 1.5 แอร์เย็นนะครับเครื่องดีแอร์เย็นภายในก็ยังสวยครับเครื่องเสียงติดครบครับพวงมาลัย power ช่วงล่างแน่นๆนะครับเลี้ยวซ้ายสุดขวาสุดไม่ดังขับทางไกลได้สบายเลยนะครับ แอร์เย็นนะครับบอดี้เดิมๆหน้าเดิมหลังเดิมครับไม่มีชน สีสันก็ตามรูปนี่เลยครับก็อาจจะมีซีดมีด้านบ้างครับสีเดิมๆครับ รถอายุเยอะแล้วนะครับระบบไฟใช้ได้ครบนะครับ ใช้ได้ครบทุกจุดครับเล่มเอกสารชุดโอนก็มีครบเช่นกันครับคันนี้พิกัดดูรถอยู่สิงห์บุรี ถ้าท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับกันได้ครับติดต่อนัดหมายกับเจ้าของได้เลยนะครับ ตอนนี้ก็รีวิวดูกันเรื่อยๆก่อนนะครับภายในเป็นเบาะหนังเกียร์ออโต้ครับ ถ้าท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับเบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเช่นเดิมถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปนะครับ ภายในห้องเครื่องสะอาดสะอ้านเลยนะครับสะอาดยิ่งเก่าเลยคันหน้า ตะเข็บซ้ายขวานะครับสติ๊กเกอร์เดิมงานอยู่ครบๆครับรถไม่เคยชนหนักถึงตัวถังนะครับ เบาะหนังสภาพดีเลยครับเบาะไม่ขาดไม่เปื้อนเลยครับ เป็นเกียร์ออโต้ครับหน้าต่างมือหมุน สวยๆคุ้มๆครับรุ่นนี้ไม่จุกจิก ถ้าท่านใดสนใจก็ติดต่อได้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ